วันนี้มาร่วมงานเปิดตัวนี่เลย
เซ็นทรัล The Ultimate Watch Fair ครับ
เซ็นทรัล The Ultimate Watch Fair อ่ะพูดเรื่องราวนี้หน่อย
ตอนนี้กำลังเอ่อสำรวมอยู่ครับสำรวม
สำรวมเออ
ครับ
อ่ะยังไง
เอา
โทษทีโทษที
อ่ะยังไงบ้างลูก
โทษทีโทษที
รู้สึกวันนี้มาร่วมงานอ่ะมองมองตรง
ครับผม ก็จริงๆเอ่อเป็นจริงๆปีที่แล้วก็ไป
อืม
เอ่อ Watch Fair ครับผมแล้วก็ครั้งนี้ได้มีโอกาสมาแบบได้ทัวร์แบบ virtual เป็นแบบว่า Metaverse เลยอะไรเงี้ยก็
อืม
โหสนุกมากแล้วก็จริงๆได้ดูแบบในในการที่แบบแบรนด์ที่เราแบบไม่เคยได้เห็นดีไซน์ที่เราไม่เคยได้เห็นอะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่งมารู้ว่าเออมันมีแบบ โปรโมชั่นที่มันมีเฉพาะในงานนี้อะไรเงี้ยก็อยากเชิญชวนทุกคนที่ว่างๆใกล้เซ็นทรัลลาดพร้าวก็มากันดูกันได้ครับ
เมื่อกี้ไปเดินดูมาเป็นไงบ้าง
ใจสั่น ใจสั่นใจไม่ค่อยดี
เออ
ใจไม่ค่อยดีเพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อทุกนาฬิกาเนี่ยบางทีแบบอย่างรุ่นที่เราใส่อยู่อะไรเงี้ยก็เอ่อบางทีราคาค่อนข้างแพงแต่ว่าจริงๆแพงเนี่ยมันมันเอ่อมันเป็น investment piece ได้ที่มันราคามันก็จะขึ้นอะไรเงี้ยก็
มีเล็ง
เดี๋ยวยังมีเล่นมีเล่นไหนที่ถูกใจบ้างยังครับที่เดินเลย
เออถูกใจเล็งๆไหมไหม
จริงเรือนเรือนเรือนที่ใส่อยู่ก็ก็ชอบมากครับผมก็
เออ
เออมันจริงๆมันเข้ากับลุคมากครับผม
อ่า
Grand Seiko นะครับผมก็เออจริงมันมีอีกหลายแบรนด์มากๆที่ที่เราเดินดูกันเมื่อกี้แล้วรู้สึกว่าอันนี้มันได้ลุคหนึ่งอันนี้ก็ได้อีกลุคหนึ่งอันนั้นก็ได้อีกลุคหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เจ็ดวันเจ็ดลุกเลยไหมคะ
รูดยังคะรูดยัง
อะไรนะครับ
เอาเจ็ดวันเจ็ดลุกเจ็ดเรือนเลยไหมคะ
พี่ซื้อให้ไหมครับ
เออ ต้นมาไง
เซ ฟ พี่ป๊อปจะให้น้องเลยครับ
อ่าเจฟอย่าท้านะเจฟอย่าท้านะ
ซื้อให้ใช่ไหม
เออ
เปนะเจฟ
อ้าว
โน
อ่ะสุดท้ายฝากฝากสุดท้ายฝาก
เอออ่ะเจฟฝากหน่อยงานนี้ให้มาเที่ยวกัน
แฟนมามาที่นี่
ครับผมก็ฝากฝากแฟนๆเนาะก็คือถ้าใครอยู่แถวนี้นะฮะหรือว่าแบบสนใจนาฬิกาอยู่ช่วงนี้กำลังดูนาฬิกาอยู่ช่วงนี้แนะนำให้มาจริงๆเพราะว่ามันมีทุกแบบทุกสไตล์เลือกแล้วก็โปรโมชั่นมันมีแค่ที่นี่ที่เดียวอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ เอ่อแวะกันเข้ามาดูได้ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะรวมถึงสื่อทุกท่านที่มาด้วยวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม
จ้ะ
อ่ะเจฟ
เอาวันนี้อ่ะ
อ่ะล่าสุดเพิ่งกลับจากเกาหลีมาค่ะ
ครับ
ไปทำอะไรยังไงมาคะ
ไปเที่ยวครับ เราเล่นเราเล่นครับ
เดี๋ยวว่าไปทำเพลง
ไปไปทำเพลงแล้วก็จริงๆเพิ่งกลับมาเมื่อเช้า
เออ
ครับผมไปร่วมงานกับศิลปินเกาหลีท่านหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้เราไป co-produce เพลงด้วยอะไรเงี้ยเขียนเนื้อด้วยครับผม
อืม
แต่เป็นศิลปินจากเกาหลีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เราเพลง
แต่เขาพูดภาษาไทยนะ
เออ
เราเล่นเราเล่นครับ
เออเจ๊เอาที่มันออก on air ได้นะ
เซฟ
อันนี้คือเราเราไปเราไปไปเบื้องหลังเขาหรือว่าไป feat กับเขาเลยอะไรเงี้ย
เจ๊เอาที่มัน on air ได้นะ
เอ่อจริงๆเราเราไปทำทั้ง co-produce ด้วยเราไป feat ด้วยแล้วเราก็จริงๆทำใน part เพลงแทบจะหมดเลยครับผมแล้วก็ co-produce กับทั้งโปรดิวเซอร์เกาหลี
อืม
ครับผมแล้วก็คนที่เป็นเขียนเนื้อทางเป็นภาษาเกาหลีเพราะว่ามันจะมีภาษาอังกฤษผสมกับภาษาเกาหลีด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
เพลงเพลงมันปล่อยในบ้านเขาป่ะคะหรือว่าบ้านเรา
อ่าจริงๆปล่อยเป็น global ครับทุกคนสามารถฟังได้
อ่า อ่า จะได้ปล่อยเมื่อไหร่คะ
ก็รอติดตามครับผมนะฮะเพราะจริงๆเราเพิ่งอัดเสร็จเมื่อวานนี้ด้วยซ้ำใช่ครับ
อ่า
จะทราบชื่อศิลปินที่เราร่วมร่วมงานเมื่อไหร่คะ
เธอจะบอกเมื่อไหร่
อ่าเมื่อถึงเวลาของมันครับ
ใบไหนผู้หญิงผู้ชายคะ
เป็นผู้หญิงครับ
เออ
อย่างอย่างอย่างเจฟเรารู้สึกภูมิใจหรือยังไงแค่ไหนครับที่แบบได้ไปร่วมงานกับศิลปินเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราอยากร่วมงานกับศิลปินทุกประเทศเลยแหละถ้าเป็นไปได้อะไรเงี้ยเราชอบในการร่วมงานกับศิลปินท่านอื่นเพราะว่าเขาก็จะมีแบบสไตล์ของเขาอะไรเงี้ยพอเหมือนได้ร่วมงานกันมันก็จะได้ผลงานที่มันใหม่ออกมาครับก็ตื่นเต้นทุกครั้งแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้ร่วมงานกับทั้งโปรดิวเซอร์แล้วก็ทั้งศิลปินต่างชาติ
อืมถือเป็นการแบบ go inter เรียกว่า go inter ได้ไหมสำหรับโปรเจกต์นี้
จริงๆก็เอ่อก็จริงๆเราอยากไปทุกประเทศนะอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นก้าวแรก
อืม อืมอืม
อืมอืมแล้ว
อ่ะ KinnPorsche ก็จะจบแล้วใจหายไหมฮะ
ใจหายเพราะว่าคือแบบเหมือนเวลาเราดู KinnPorsche อะไรเงี้ยทุกเสาร์ก็จะมี schedule ให้เรามาได้ดูกันแบบแล้วคนก็จะแบบดูกันแล้วก็จะแบบแชร์กันใน Twitter ซึ่งเราก็เข้าไปอ่านแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนครอบครัวมาดูซีรีส์ด้วยกันแบบนั่งแบบโหกันแบบไม่รู้กี่คนอะไรเงี้ยดูแล้วก็มัน enjoy ความสุขแล้วก็แบบเหมือนแบบเราได้ interact กันด้วยอะไรเงี้ยทุกๆวันเสาร์อะไรเงี้ยเออก็มีความสุขก็ใจหายเหมือนกันที่มันจะจบลงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆให้มาทุกคนได้ติดตาม
อ่า อ่า
เห็นบอกว่ากลัวโดนหยุมหัวมากเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้กลัวครับผมโดนแล้วครับผม
โดนแล้วเหรอ
ผมข้างหลังผมแหว่งมากตอนนี้
<laughs>
คือจริงๆต้องบอกว่าคิมหันอาจจะดูร้ายครับผมแต่เจฟน่ารักมากครับ
เออ เออจริงๆมันอ่า
เออ ไลฟ์แค่ในเรื่องนี้เหรอคะ
ครับ
หลายแค่ในเรื่อง
ครับ
เออ
<laughs> ครับผมจะร้ายหรือไม่ร้ายต้องรอดู
เออจริงๆเรื่องราวจริงมันก็ยังมีต่อเนอะสำหรับตัว part คู่เราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ถูกเล่าใน
ใช่ใช่ใช่
ในตอนนี้เยอะเท่าไหร่หรอก
รอดูแล้วกันครับผมว่าจะเล่ายังไง
เออ
แสดงว่ามีเซอร์ไพรส์เยอะใช่ไหมคะที่จะแบบ
ผมว่ามันเซอร์ไพรส์ทุกตอนด้วยแล้วก็ทุกอย่างที่เราปล่อยออกมาในโปรเจกต์ KinnPorsche มันค่อนข้างเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืม
อืมอืม
อืม
จะจะมีเพลงเซอร์ไพรส์อีกไหมคะ
รอติดตามดีกว่าครับ
เออไม่ไม่บอก
เออ อ่ะล่าสุดความดังของเรามีคนมาปลอม Facebook เนาะ
ครับผมก็
เออเป็น account ยังไงอะไรงาน
จริงๆก็อยากให้ทุกคนระวังหน่อยเพราะว่ามันก็จะมีแบบหลายๆครั้งที่โดนมิจฉาชีพอะไรเงี้ยทักไปหลอกอะไรเงี้ยเพราะเพราะผมไม่ไม่เคยทักไปขอเงินใครนะครับผม
อืม เออ อันนี้อันนี้คือเขาปลอมเป็นชื่อ account เราเลยปะ
ใช่ใช่เป็นเป็นชื่อเขาเราด้วย
เออ
เป็น Facebook ใช่ไหมคะ
อะไรเงี้ย ใช่ครับผมแต่ว่าเออก็เวลาเขาทักไปเขาจะเป็นแบบเหมือนภาษาที่มันแปลมาแล้วอะไรเงี้ยเออก็ระวังแต่ว่าของเจฟก็จะไม่มีทางทักไปหาใคร
เออ
อืม
อันนี้เจมรู้ข่าวได้ไงคะแฟนคลับ
จริงแฟนคลับส่งมาด้วยอะไรเงี้ยแล้วเรา concern เพราะว่าเรา เราไม่อยากให้คนที่เขาแบบสนับสนุนเราต้องมาเจอแบบอะไรที่มันไม่สมควรจะเจออะไรเงี้ยโดนหลอกเงินหรือโดนอะไรเงี้ยแล้วก็ที่ผ่านมาเรื่องอ่าบัตรด้วยที่แบบโกงบัตรนี่โดนเยอะมากอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนระวังนิดนึงเรื่องการซื้อบัตรหรือว่าหลังจากนี้ไปอะไรเงี้ยครับผมเชื่อว่ามันจะต้องมีอะไรเงี้ยก็ระวังนิดนึง
อืม อืม
แสดงว่ามีผู้เสียหาย
อย่างเจฟได้มีการดำเนินการยังไงบ้างครับจะจะแจ้งความหรืออะไรบ้างไหม
จริงๆจะเป็นทางค่ายที่ดูแลเรื่องนี้ครับผมก็ต้องรอติดตามค่ายว่าเขาจะดำเนินการ
อืม
แล้วแล้วส่วนตัวมันเราเครียดไหมพอเจอแบบนี้แบบโดนแบบคุณแฟนจะโดนหลอก
จริงผมไม่ชอบมากผมไม่ชอบจริงผมรู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยกับการที่มาแบบหาผลประโยชน์จากคนที่แบบเขา
อืม
support
อืม
อะไรบางอย่างเขารักอะไรบางอย่างเงี้ยเออผมว่าถ้าใครทำอยู่ก็หยุดซะเถอะ
อืมเจฟเจฟอย่างเรื่อง
ครับ
Facebook ที่ถูกปลอมมันมีคนเสียหายแล้วหรือยัง
มันมีคนที่เสียหายแล้วด้วย
เออเออ
ครับผมแล้วก็เรื่องบัตรก็มีคนเสียหายเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นการโกงรูปแบบไหนไม่โอเคเลย
เออ เออส่วนตัวเราได้ไปแจ้งความไหมเพราะมันเขาใส่ชื่อเราในการแอบอ้าง
เออจริงๆเนี่ยเราให้ทางเอ่อวัปเปอร์ดูแลเรื่องนี้ด้วยครับผมงั้นก็เดี๋ยวจะดูว่าจะทำยังไงต่อไปในการ
อ่า
เราได้ตรวจสอบหรือยังว่ามันมันโดนปิดหรือมันโดนบล็อกไปหรือยังคะเนี่ยนั้น
แต่ละ
จริงตอนนี้น่าจะบล็อกโดนบล็อกไปแล้วแต่ว่าแต่ว่าแบบคนที่เขาทำแบบนี้ตลอดอ่ะเขาก็จะสร้าง
อืม อืม
account ใหม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยเออเราน่าจะต้องระวังที่ตัวเรามากกว่าว่าเราอย่าไปหลงเชื่อ
อืม อืม
คือเขาไม่ใช่คนไทยใช่ไหมที่
ไม่ใช่คนไทยครับผมแต่ว่าก็เราอาจจะไม่รู้ว่าอาจจะมีคนไทยก็ได้ที่ทักไปแบบภาษาเหมือนคนไทยเลยอะไรเงี้ยก็ยังไงก็ระวังดีกว่า
อืม อืมซึ่งณณตอนนี้หลังจากที่เราโพสต์เตือนไปยังมาอยู่ไหมคะยังมีอยู่ไหม
ครับ จริง ๆ ตอนนี้ไม่ค่อยมี
เออ
ที่ที่ที่ล่าสุดก็จะเป็นอ่าเรื่องของบัตรมากกว่า
อ่า
ที่โดนโกงแบบโอนเงินไปแล้วไม่ได้บัตรอะไรเงี้ยบัตร World Tour
อืม
บัตร World Tour บัตร World Tour
โอเค
ห่วงห่วงแฟนคลับไหมครับครับ
ห่วงมากคือจริงๆเราอ่ะค่ะเราแค่คือเราได้อยู่ตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเราไม่ deserve ที่อยู่ตรงนี้เพราะว่าเราไม่ deserve ที่จะได้รับความรักมากมายขนาดเนี้ยอะไรเงี้ยก็อยากให้คนเขาคนที่ได้ตามเราอะไรเงี้ยเขาแบบตามได้อย่างมีความสุขอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยมาแล้วโดนโกงอย่างผมไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยมีมิจฉาชีพล้วงกระเป๋าอะไรผมไม่อยากให้มันมีอะไรแบบเนี้ยคือแค่มาเจอเราเขาก็แบบต้องผ่านอะไรมามากมายแล้วต้องแบบตื่นเช้าหรือบางทีต้องแบบมาจากต่างจังหวัดมาจากต่างประเทศอะไรเงี้ยอยากให้เขาตามอย่างมีความสุขมากกว่า
อืมโอเคค่ะเจ๊ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แจ็คมาตรงนี้นะ
เก่ง